สวัสดีทุกคน นี่ลุงแมวเองนะครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ย ลุงแมวก็จะมา Preview รูปร่างหน้าตาของไอเทม ที่ทุกๆคนจะได้รับจากการซื้อตั๋วเข้างาน TennoCon ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบ Digital Pack ซึ่งจะเป็นอะไรและมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่ของชิ้นแรก แพลตินัมจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แพลตินัม ชิ้นที่สอง TennoCon สองพันยี่สิบเอ็ด Armor Set ชิ้นที่สาม TennoCon สองพันยี่สิบเอ็ด Ephemera ชิ้นที่สี่ TennoCon สองพันยี่สิบเอ็ด Emote ชิ้นที่ห้า TennoCon สองพันยี่สิบเอ็ด Sigil ชิ้นที่หก TennoCon สองพันยี่สิบเอ็ด Glyph ชิ้นที่เจ็ด TennoCon สองพันยี่สิบเอ็ด Chip Display และชิ้นสุดท้าย TennoCon สองพันยี่สิบเอ็ด Relay Key ซึ่งจะเอาไว้ใช้สำหรับผ่านเข้ารีเลย์พิเศษที่จะโผล่ออกมาให้เราเห็นแค่ในช่วงสัปดาห์ของงาน TennoCon เท่านั้น โดยในรีเลย์ดังกล่าวจะมี เอ็น พี ซี บาโรคีเทียนำของทุกชิ้นที่เขาได้เคยนำเอามาวางขายกลับมาให้เราได้เลือกซื้อกันได้ตามใจชอบอีกครั้งหนึ่ง โดยทุกๆคนนั้นสามารถที่จะหาซื้อตั๋วเข้างาน TennoCon ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบ Digital Pack ได้ตามลิงก์ที่ขึ้นมาบนคลิปในตอนนี้เลยครับ โดยจะสนนราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อตั๋วหนึ่งใบ และจะเปิดให้ผู้เล่นทั่วๆไปนั้นสามารถเข้าซื้อได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะถึงหนึ่งวัน ก่อนที่งาน TennoCon ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นจะเริ่มต้นขึ้น แล้วก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาสาระทั้งหมดในคลิปนี้ หากใครชอบเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสมัคร Member เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงแมวในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปด้วยนะครับ และสำหรับในตอนนี้นั้นลุงแมวก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บาย
เมียว